ออกรถกับจ๊ะจ๋าวันนี้ฟรีดาวน์ออกได้ทั่วประเทศมีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนนานสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินเลย รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ เคสนี้เครดิตดี สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปดูในคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ แล้วก็ไว้ทำมาหากินโดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการแล้วก็ชื่นชอบของ Toyota Revo คันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถสภาพสวยแล้วก็ไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะ สภาพใหม่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ น่าสนใจมากคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ขอให้มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ค่าเงินเดือนนะคะ เป็น สองเท่าของค่างวดนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้คนเดียวโดยไม่ต้องค้ำนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Revo นะคะ ตัว สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ก็บอกไว้เลยว่าราคาจับต้องได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งหลักหมื่นเท่านั้นเลยนะคะ สีนี้เป็นสีขาวเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สภาพรถเดิมทั้งคัน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำไฟไหม้นะคะ ลูกค้าที่สนใจแล้วก็อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามหาน้องจ๊ะจ๋าได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก ได้เลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถที่ของเราไปนะคะ เป็นรถเกรด เอ เป็นรถคัดคุณภาพนะคะ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน ขนาดไฟหน้านะคะ ยังสวยๆใสๆนะคะ สภาพไฟหน้านี่เป็นโคมไฟเดิมเลยนะคะ แท้โรงงาน แล้วก็รวมมาถึงกระจังด้านหน้าสวยๆใหม่ๆว้าวๆนะคะ อันนี้คือรถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ยเป็นรถที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงและราคาถูกกว่าคุ้มกว่าแน่นอนนะคะ และอีกอย่างไม่ต้องรอรถเลยสำหรับคนที่อยากได้รถกลับบ้านก่อนปีใหม่นี้นะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตรงนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยยางดันลอปนะคะ แล้วมาพร้อมยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเองนะคะ เอาออกไปใช้งานได้อีกปี สอง ปีเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอน สภาพรถสวยเดิมนะคะ ใต้ซุ้มล้อสวยๆใหม่ๆ สีก็ดูสวยสดใส แล้วก็ไม่หมองไม่คล้ำนะคะ กระจกนะคะ ตัวนี้ได้พับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเป็นตัว G แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว G แบบของตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวยกสูงเนาะ ที่เปิดประตูอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบใหม่กริบเอี่ยมมากนะ รวมมาถึงกระบะด้านหลังนะคะดูสวยสภาพเดิมสภาพ ใหม่ ล้อแม็กนะคะทั้งสี่ล้อนะคะจะไม่มีรอยขูดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะตัวนี้มาพร้อมยางนะคะขอบสิบ ห้านะคะยางอ่ะขอโทษทีค่ะขอบสิบหกนะคะยางก็ได้ยางดันลอปปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นนะคะแล้วก็คัสซี สภาพเดิม สภาพ ที่ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ ตัดต่อตัวถังหรือไม่โน่นนี่นั่นนะคะเพราะว่า เพชรยนต์ของเราเนี่ยนะคะก็เป็นบริษัทขายรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด เอ นะคะรถทุกคันตรวจสอบสภาพมาอย่างดีรถทุกคันจอดในร่มดูแลมีการเช็ดบำรุงรักษาอย่างดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะไปไวมาไวด้วยวันนี้นะคะก็รีวิวที่จอดในซองเลยอยู่โซน เอ แถวด้านหน้านะคะ แต่ว่าจะพยายามรีวิวแล้วก็ present ให้เห็นแล้วกันเนาะแต่เปิดฝาท้ายไม่ได้ติดคันนี้อยู่นะคะสีเทาดำก็มีนะคะคันนี้สีเทาดำก็มีถ้าอยากได้ก็สนใจทักเข้ามาเลย แล้วก็ liner นะคะสภาพ liner ก็อยู่ในสภาพเดิมสภาพที่ ไม่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนะคะสภาพ liner นะคะยังไม่ได้บรรทุกหนักมาเลยนะคะจากเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะรถสวยขนาดนี้นะคะอดใจไม่ไหวแน่นอนใครที่ เป็น เอฟ ซี ใครที่ต้องการก็ ด่วนๆรีบๆเลยนะคะคันนี้ อันนี้คือคัสซีแล้วก็ล้อด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะ น้องจ๊ะจ๋าพยายามให้ดูเลยแล้วกันนะคะนี่คือสภาพรถที่ลูกค้าอยากได้นะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ตัวเองต้องการหรือเปล่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะอยู่ในสภาพแบบพร้อมใช้งานซึ่งลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะเอาไปดูภายในกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะหาว่าน้องจ๊ะจ๋าโกหก มาดูภายในกันบ้างนะคะนี่เลย สภาพภายในเดิมสวยใหม่กริบนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สภาพแผงประตูใหม่เดิมไม่ช้ำไม่แตกไม่ขาดไม่หลุดไม่รุ่ย นะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ที่เดิมครบหมดชัดเจนไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีแต้มสี รวมมาถึงคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะก็อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบกล่อง cool box ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่ะกล่อง cool box ใช้งานได้ปกตินี่ เพิ่มความเย็นลดความเย็นแบบไหนต้องการได้เลย ส่วนแอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแอร์ แบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแอร์อัตโนมัตินะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว G แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยหรือว่า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของรถคันนี้ที่มาพร้อมกับตัวรถก็คือพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เบาะนี้นะคะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ เป็นสภาพเบาะเดิมๆเบาะที่ไม่เคยผ่านการเปลี่ยน ไม่ได้ผ่านการเย็บ ไม่ได้ผ่านการแก้ไขใดๆมานะคะ ได้ของแท้เดิมโรงงานนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของน็อตนะคะ นี่คือน็อต ตรงประตูแคปนะคะ ซึ่งเป็นแคปเปิดได้นะคะสำหรับตัวนี้ที่เก็บของเก็บสัมภาระลึกนะคะ นี่ที่จับเปิดประตูอยู่ในสภาพดีสวยมากนะคะ เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาและอีกอย่างนะคะ สมรรถภาพค่อนข้างดีเยี่ยมแล้วก็ ราคาประหยัดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับรถ รุ่นนี้นะคะ เป็นรถกระบะที่ สภาพใหม่แล้วก็ ผ่อนถูกแถมออกก็ง่ายนะคะ ใครที่มีรายได้สองเท่าค่างวด แล้วก็เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อและจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะจ๊ะจ๋าก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการถึงที่นะคะ บริการถึงที่บริการถึงที่ที่บ้านถึงที่ทำงานเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งพวงมาลัยกันบ้างนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดฝั่งพวงมาลัย นี่ก็คือสภาพที่อยู่ ฝั่งคนขับนะคะ ประตูทุกบานดูได้เลยชัดๆนะคะ รถจะสภาพสวยเดิมใหม่ นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว G นะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลเกียร์แล้วก็เดิมเกียร์หก speed นะคะ มาพร้อมปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็ที่พักแขนวางแขนค่อนข้างกว้างนะคะ แคป ฝั่งขวาเปิดได้ปกติ นะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งานหมด ลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์นะคะ จัดไฟแนนซ์กับเราออกรถกับเราวันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ ขึ้นอยู่กับหน้าเครดิตลูกค้าว่าลูกค้าประวัติเครดิตดีหรือไม่ ถ้าประวัติดีสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าตัวนี้สภาพห้องเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ สภาพเครื่องยนต์คานด้านหน้านะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิม สภาพสวย กริบเดิมโรงงาน แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีรอยแก้มขยับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขัน ฝาน็อตกระโปรงไม่มีรอยคลาย สภาพฉนวนกันความร้อนอุปกรณ์ต่างๆ สีรอยเม็ดอาร์ค รอยน็อต รอยซีลทางมะพร้าวจากโรงงาน อยู่ครบ แผ่นเพจติดแน่นหนึบ ไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยขยับออกนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ หรือว่า สองพันสี่ นั่นเอง เชื้อเพลิงดีเซลล้วน ไม่เคยผ่านการติดแก๊ส ไม่เคยผ่านการ ดัดแปลงตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพท่อ สภาพอะไหล่ สภาพ วัสดุ ทุกอย่างที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ กับน้องจ๊ะจ๋าคันนี้ก็คือสภาพเดิมโรงงานจากป้ายแดง นี่คือสภาพเครื่องยนต์นะคะ ใหม่มากนะคะ ลูกค้าค่อนข้างจะกริบเลยทีเดียว เพราะว่ารถคันนี้ไม่วิ่งหลักหมื่นเท่านั้นนะคะไม่วิ่งหลักหมื่นไม่ถึงแสนกิโลแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงท้ายแคปเอ้ยท้ายคลิปแล้วนะคะ ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว สองจุดสี่ จี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์ออกได้ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ